สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะมาชวนทำตะโก้เผือกกันค่ะ เริ่มจากการใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งถั่วเขียว น้ำตาลทราย เกลือป่น และน้ำตาลมะพร้าวลงไป จากนั้นก็ใส่น้ำต้มใบเตยที่เราพักทิ้งไว้ให้เย็นสนิทแล้ว ลงไปนวดกับแป้งทีละนิดจนหมด
พอทุกอย่าง
เข้ากันดีก็ยกไปกรองใส่กระทะที่จะใช้กวนขนม แนะนำให้ใช้เป็นกระทะเทฟลอน เนื้อแป้งเนื้อขนมจะได้ไม่ติดกระทะค่ะนั้นเราก็ใส่เผือกนึ่งสุกบดละเอียดลงไป
จาก
เปิดแก๊สใช้ไฟกลางในช่วงแรก กวนอย่าหยุดมือ พอส่วนผสมเริ่มข้นขึ้นให้ปรับเป็นไฟอ่อน แล้วกวนต่อไปจนได้เนื้อข้นเป็นครีมแบบในคลิป ยกลงจากเตากวนให้อุ่นลงนิดหน่อย แล้วตักใส่ถ้วยออนขนาด 4 ออน ตักใส่ประมาณครึ่งถ้วย พักไว้ก่อน ไปทำกะทิราดหน้าขนมกันต่อค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลทราย และแป้งข้าวเจ้า เราต้องคนให้เข้ากันก่อนแล้วค่อยเปิดแก๊สนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อน กวนจนกะทิข้นขึ้นเล็กน้อยเท่านั้น ยกลง
แล้วให้
คนต่อไปนิดนึงเพื่อให้กะทิอุ่นตัวลงก่อน จึงนำไปราดหน้าขนม หยอดหน้าขนมแล้วให้เคาะเล็กน้อย เพื่อกะทิจะได้หน้าเรียบมากขึ้นนั่นเองเสร็จแล้วสูตรนี้จะได้ประมาณ
เมื่อทำ
25 ถ้วยอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วสามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ
สำหรับ
และเมื่อราดหน้ากะทิเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะ top ด้วยเผือกหั่นเต๋านึ่งสุกเพื่อเพิ่มความสวยงาม เพียงเท่านี้ตะโก้เผือกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บอกเลยว่าเนื้อตะโก้มีความนุ่มนวลละมุนลิ้นหอมเผือกมากๆ กะทิก็เค็มๆมันๆตัดกันลงตัวอร่อยมากๆเลยค่ะ